6xDuck Presents Female War A Nazi Deal สัญญาพิศวาส คิมซันยอง สาวสวยที่แต่งงานแล้ว สามีของเธอเป็นจิตรกรไส้แห้ง เขาชื่อว่าฮาลิม ฮาลิมเป็นจิตรกรที่มีฝีมือ แต่ผลงานของเขาขายไม่ค่อยจะออก จนทำให้สภาพการเงินของพวกเขาตอนนี้ เข้าขั้นวิกฤตใกล้ถังแตกเต็มทน ซันยองเป็นพนักงานขายเครื่องสำอาง เงินเดือนก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ ภาระค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ซันยองก็ต้องแบกภาระอยู่คนเดียว จังหวะนั้น สาวสวยคนหนึ่งได้เดินเข้ามาในร้าน เธอชื่อว่าคิม เธอเป็นเพื่อนรักของซันยอง แต่ทั้งคู่ก็ได้เลิกคบกันแล้วเพราะคิมเคยมาหลอยสามีของซันยอง คิมเข้ามาพูดดูถูกต่างๆนานา ถึงแม้ว่าซันยองจะเดินหนีแล้ว แต่คิมก็ไม่ยอมหยุดพูด เธอเลยโดนตบเข้าไปอย่างจัง จนผู้จัดการร้านต้องรีบเข้ามาเคลียร์ เขาขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ คิมขอให้เขาจัดการซันยองให้ถึงที่สุด ก่อนที่เธอจะเดินออกจากร้านไป หลังจากนั้นผู้จัดการเรียกซันยองไปคุยในห้องเก็บของ และโทษสถานเดียวของเธอก็คือไล่ออก แต่ว่าเขานั้นยินดีที่จะช่วย และซันยองจะได้ทำงานที่นี่ต่อ แต่ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ซันยองต้องมอบความสุขให้กับเขา และเขาจะลองพิจารณาดูอีกครั้ง ซันยองได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสมเพช เธอถอดแพนดี้ออก แล้วเอามาปาใส่หน้าผู้จัดการเข้าอย่างจัง เพราะคนอย่างเธอนั้นมีศักดิ์ศรีพอ ไล่ออกก็ไล่ออก no สน no care แต่ระหว่างที่นั่งสงบสติอารมณ์อยู่ ก็ได้มีข้อความเข้ามาในมือถือ บอกว่าสามีของเธอเกิดอุบัติเหตุ หลอดไฟได้แตกใส่ตาของเขา ซันยองรีบไปที่โรงพยาบาลทันที เมื่อมาถึง ฮาริมกำลังถูกปฐมพยาบาลอยู่ เธอเลยมานั่งรอเขาอยู่ที่หน้าห้อง ชายชราคนหนึ่งนั่งรถเข็นมาอีกทาง เขาชื่อว่าแดกึน แดกึนมองซันยองตาไม่กระพริบ เขาแอบมองเธออยู่ห่างๆ หมอเรียกซันยองไปคุยในห้องทำงาน เพราะอาการของฮาริมแย่กว่าที่คิด และเขาอาจจะต้องกลายเป็นคนตาบอดได้ ซันยองได้ยินก็ถึงกับตกใจ เธอถามว่ามีทางรักษาได้หรือเปล่า หมอบอกว่ามี ทางเดียวก็คือการผ่าตัดดวงตา แต่ก็ต้องมีผู้บริจาคดวงตามาซะก่อน และค่าใช้จ่ายนั้นมันก็สูงมาก เมื่อพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย ซันยองก็ถึงกับนิ่งเงียบไป เพราะเธอรู้ดีว่าพวกเขาไม่มีเงินมากพอ ซันยองมาหาฮาริมที่ห้องพักฟื้น เธอยังคงยิ้มสู้กับเรื่องร้ายที่เกิดขึ้น แต่ฮาริมเหมือนจะยอมแพ้กับมันแล้ว พวกเขาจะหาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหน ซันยองปลอบใจสามี และสัญญาว่าเธอจะหาทางรักษาเขาให้ได้ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดก็อยู่ในสายตาของแดกึนที่แอบมองพวกเขาอยู่นอกห้อง วันรุ่งขึ้น ซันยองมาดูแลสามีอยู่ไม่ห่าง และระหว่างออกมาจากห้อง แดกึนได้เข้ามาทักทายเธอ และชวนเธอมาคุยที่สวนด้านนอก แดกึนบอกว่าเขาเป็นเศรษฐีมีเงินทองมากมาย แต่ตอนนี้เขาป่วยเป็นโรคร้าย และอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 30 วัน ซันยองถามว่าคุณต้องการอะไรจากฉัน แดกึนบอกว่าเขารู้เรื่องของฮาริมทั้งหมดแล้ว ที่ต้องใช้เงินมากมายในการรักษาดวงตา ตัวเขาไม่มีญาติพี่น้อง และอยากจะกลับไปใช้ชีวิตที่เหลือที่บ้าน แต่ก็ไม่มีใครคอยดูแลเขาพอเห็นว่าซันยองมีปัญหา เขาเลยอยากจะเข้ามาช่วย เขาจะให้เงินเธอเพื่อไปรักษาสามี ขอแค่ซันยองไปดูแลเขาที่บ้านเท่านั้น ซันยองได้ยินข้อเสนอก็ถึงกับน้ำตาแตก เธอรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เธอเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับสามี แต่ฮาริมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ แดกึนเป็นใครก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ทำไมเขาถึงมาช่วยเราล่ะ ฮาริมไม่อยากให้ซันยองไปรับงานนี้เขารู้สึกเป็นห่วงภรรยาแต่ถึงยังไงก็ไม่มีทางออกที่ดีกว่านี้อีกแล้ว วันรุ่งขึ้นซันยองพาฮาริมกลับมาพักฟื้นที่บ้านก่อนที่เธอจะมาที่บ้านของแดเกินเขาดีใจมากที่เห็นซันยองมาตามข้อเสนอเขาบอกถึงงานที่จะให้ซันยองทำโดยงานก็ไม่ได้มีอะไรมากซันยองต้องคอยดูแลเขาทุกอย่างทั้งเรื่องอาหารการกินและความเป็นอยู่รวมถึงการบำบัดให้กับเขาซันยองสงสัยว่าบำบัดอะไรแดกึนบอกว่าเขาเป็นโรคนกเขาไม่ขันเลยจะให้เธอช่วยทำให้มันผงาดให้มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งซันยองอ้ำอึ้งบอกว่าขอกลับไปคุยกับสามีก่อนเธอกลับมาบ้านเล่าให้สามีฟังฮาริมได้ฟังก็ถึงกับหัวเราะแกขนาดนั้นไม่น่าจะใช้งานได้อีกแล้วเขาเลยไม่ว่าอะไรแต่ซันยองกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีเพราะเธอไม่เคยยั่วผู้ชายมาก่อนเธอเลยไปขอความช่วยเหลือจากคิมถึงบ้านซันยองคุกเข่าขอโทษที่เคยตบหน้าเธอและขอให้คิมช่วยเธอด้วยซันยองเล่าเรื่องทุกอย่างให้คิมฟังและเธอเห็นว่าคิมเป็นตัวแม่เรื่องอย่างว่ามีทีเด็ดน่าจะช่วยเธอได้แต่คิมก็ปฏิเสธทันทีเพราะเธอยังไม่หายโกรธเรื่องในอดีตซันยองจำใจเดินออกมาด้วยความผิดหวังแต่แล้วด้วยความที่เป็นเพื่อนรักกันมาก่อนทำให้คิมขับรถตามเธอออกมาและตกลงจะช่วยเธอกับสามี ที่บ้านของตาแก่ซันยองตกลงรับงานนี้เธอจะช่วยให้นกเขาของเขากลับมาผงาดแต่มีข้อแม้ว่าเธอจะให้คิมมาเป็นผู้ช่วยของเธอถึงแม้แดกึนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ซันยองบอกว่าลองดูก็ไม่เสียหายอะไรหลังจากนั้นคิมก็เข้าไปเดินงานอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลนกเขาแค่กระพือปีกยังไม่มีแรงมันนอนตายสงบนิ่งอยู่ในรังคิมขอโทษที่ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้ซันยองบอกว่าไม่เป็นไรเธอจะหาทางออกในเรื่องนี้เองซึ่งตาแก่ก็ได้บอกซันยองว่าไม่มีใครทำให้เขาผงาดได้หรอกเพราะหัวใจของเขามีแค่เธอเพียงคนเดียวเขาให้ทนายร่างพินัยกรรมขึ้นมาเพื่อแสดงความจริงใจที่มีต่อเธอหากซันยองทำให้นกเขามาร้องจุกกู้ได้ภายใน30วันเขาจะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับเธอ หลังจากวันนั้นซันยองพยายามทำทุกอย่างในทุกๆกระบวนท่าทุกรูปแบบที่ไปเรียนรู้มาแต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่ได้ผลนกเขาสงบนิ่งเกินเยียวยาแต่เธอก็ไม่ย่อท้อเธอศึกษาในเรื่องของสมุนไพรจนได้รู้ว่ามีสมุนไพรตัวหนึ่งช่วยเรื่องนี้ได้เธอได้เจอพ่อค้าคนหนึ่งเขาเห็นว่าเธอซื้อสมุนไพรมาเยอะเขาบอกว่าร้านของเขามีสมุนไพรชั้นดีกินแล้วเห็นผลอย่างแน่นอนรับประกันได้อะไรดีลุงก็บอกว่าดีซันยองเลยเหมามาต้มให้ตาแก่กินแบบจุกๆจนผ่านไป3วันตาแก่แดกึนตะโกนลั่นไปทั้งบ้านเพราะว่านกเขาของเขามันได้ผงาดขึ้นมาแถมยังแข็งแรงมีพลังแรดขึ้นอีกต่างหากซันยองดีใจมากเพราะเธอกำลังจะได้เงินมารักษาสามีแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเพราะตาเฒ่าแดกึนเหลี่ยมจัดเขาเอ่ยปากขอทดลองใช้มันกับเธอซันยองถึงกับตกใจและบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแต่ตาแก่บอกว่าทำไมซันยองไม่ยอมอ่านสัญญาให้ดีๆล่ะสุดท้ายซันยองก็ต้องยอมให้กับความเหลี่ยมจัดของตาแก่จนเขาได้ถึงสวงสวรรค์สมใจพอเสร็จภารกิจซันยองทวงเงินตามที่สัญญากันไว้แต่ตาเฒ่าแดกึนเหลี่ยมจัดไม่เลิกเขาบอกว่าซันยองต้องดูแลเขาให้ครบ30วันตามสัญญาพอถึงตอนนั้นเขาก็จะมอบเงินทั้งหมดให้กับเธอโดยเธอต้องมาอาศัยอยู่กับเขาที่นี่และต้องยอมมอบความสุขให้กับเขาในทุกครั้งที่นกเขามาร้องจุกกรู วันถัดมาตาแก่ชวนเธอมาโรงพยาบาลตามที่หมอนัดเพื่อมาติดตามอาการป่วยของเขาหมอให้ดูแผ่นเอ็กซเรย์ในสมองและบอกว่าตอนนี้แดกึนหายเป็นปกติแล้วเขาจะมีชีวิตยืนยาวต่อไปตาแก่ดีใจมากผิดกับซันยองที่นั่งน้ำตาคลอเบ้าเพราะเธอต้องทนตาแก่นี่ไปอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้พอกลับมาถึงบ้านซันยองก็ทวงเงินของเธออีกครั้งแต่เขานั้นก็พยายามบ่ายเบี่ยงและขอให้ซันยองมาอยู่กับเขาก่อนเขาถึงจะยอมมอบเงินให้ซันยองเลยจะขอยกเลิกสัญญาแต่แดกึนก็ไม่ได้แคร์เขาได้เธอมาหมดแล้วและเตรียมตัวจะโทรหาทนายเพื่อให้เอาพินัยกรรมมายกเลิกซันยองที่ทุ่มสุดตัวกับงานนี้ก็รีบเข้ามาห้ามเขาเอาไว้และบอกว่าเธอยอมหมดทุกอย่างแล้วขอแค่ให้ได้เงินนั้นมาจริงๆพอซันยองกลับมาบ้านตาแก่โรคจิตก็สะกดรอยตามเธอมาเพื่อมาดูว่าสามีของเธอตาบอดอยู่หรือเปล่าตาแก่โรคจิตเข้ามาในบ้านทำท่าทางเยาะเย้ยใส่สามีของเธอที่ได้ตัวเธอนั้นมาเชยชมแล้วแต่ฮาริมก็ไม่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าซันยองรีบไล่ตาแก่ให้กลับไปและตบหน้าเขาไปหนึ่งฉาดโทษฐานที่มาทำอะไรต่ำๆต่อหน้าสามีของเธอตาแก่ไม่ได้โกรธอะไรบอกแค่ว่าถ้าอยากได้เงินก็รีบย้ายมาอยู่กับเขาที่บ้านซะซันยองก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้วเธอเลยมาปรึกษากับคิมคิมแนะนำให้เธอเอาคืนให้เจ็บๆโดยเธอจะช่วยวางแผนให้และแผนการก็ได้เริ่มต้นขึ้นซันยองมาบอกตาแก่ว่าเธอตัดสินใจแล้วจะย้ายมาอยู่กับเขาเพราะเบื่อต้องดูแลสามีที่พิการตาแก่ก็ดีใจมากฉลองกับเธอเป็นการใหญ่จนหนักจะเต็มไปทั่วทุกมุมบ้านบรรเลงเพลงรักไม่หยุดหย่อนจนลืมแก่ แต่แก่แดกึนหลงซันยองไม่ไหวเขาได้จ้างแม่บ้านไว้หนึ่งคนไว้ให้คอยดูแลงานบ้านแทนซันยองเพื่อจะยกระดับซันยองมาเป็นภรรยาของเขาเขายื่นบัตรเครดิตให้กับเธอเพื่อเอาไว้ใช้รักษาสามีของเธอแต่แก่สายเปย์ดูแลเธออย่างดีซื้อของขวัญให้พาเธอไปเที่ยวพาไปกินของอร่อยแถมยังหาคนบริจาคดวงตาให้เป็นธุระจัดการในการผ่าตัดทั้งหมดฮาริมเลยถูกส่งตัวไปรักษายังต่างประเทศและหลังจากนั้นแผนการขั้นสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นซันยองเก็บข้าวของหิ้วกระเป๋าย้ายเข้ามาอยู่กับตาแก่พอเขาเห็นแบบนั้นก็ดีใจมากเขาชวนเธอพาไปขึ้นสวรรค์ทันทีและทำให้เขาล่องลอยไปกับความสุขพอได้จังหวะซันยองก็ฉีดยาใส่ตาแก่จนทำให้เขาขาดใจตายคาที่หลังจากนั้นตำรวจได้เชิญตัวเธอไปสอบปากคำถามถึงปากกาที่เจอในจุดเกิดเหตุเธอบอกว่าเป็นปากกาที่แดกึนชอบพกติดตัวไว้ตลอดจนทำให้ตำรวจและทีมแพทย์ได้ปิดสำนวนคดีนี้ว่าตาแก่ออกแรงหักโหมมากเกินไปจนทำให้หัวใจวายตายไปเองและญาติคนเดียวที่มีของเขาก็คือซันยองที่ได้ถูกระบุไว้ในพินัยกรรมทำให้ทรัพย์สินทั้งหมดของเขาตกมาเป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียวและการผ่าตัดของสามีเธอก็เรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดีฮาริมสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง และหนังก็ได้จบลงไป เอาละครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับนี่แหละครับที่บอกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือปลาร้ายังมีหนอนเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกงโดยเฉพาะสายเปโอนไวพี่เป็ดเหียเสียหลักเพราะผู้หญิงมาเยอะแล้วยังไงก็ระวังกันหน่อยนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง6xDuckไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ